สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะเป็นยังไงกันบ้างคะตาจะบอกอะไรให้ ทุกท่านไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ถ้าเกิดตาพูดอะไรไปแล้วตาหลงตาลืมนะ มีช่างภาพเนี่ยมันตัวดีเลยเนี่ยทวงให้ตลอด <laughs> คืออะไรรู้ไหมคะ เนี่ยอย่างวันเนี้ยยุ่งมากๆเตรียมงานเยอะมากๆ แต่ช่างภาพบอกมีติดข้าวหมูแดงพี่จริยา ก็ต้องกราบขออภัยนะคะที่ช้าไปนิดเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยแล้วเป็นการบังเอิญมากเลยพี่เอ๋เมื่อเช้าพี่จริยานะคะ ก็ต้องอนุโมทนากับพี่จริยาด้วยนะคะ ที่กระทำจาคะมาตาก็แอบจะแบบแหมอยากจะกดไลน์ไปบอกจังเลยแต่เซอร์ไพรส์ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวตามดูโอเค วันนี้ตาจะทำข้าวหมูแดงตามที่ได้รับปากกันเอาไว้นะคะ ข้าวหมูแดงแบบสไตล์มิมิอร่อยแบบมิมิเนี่ยคือ <laughs> ลืมข้าวหมูแดงของคนปกติที่ตามร้านนะ เพราะตาจะยืนยันว่าตาทำกับข้าวไม่เป็น แต่อยากทำข้าวหมูแดงที่แบบยังคงรักษาสุขภาพ เพราะว่าข้าวข้าวหมูแดง ข้าวหน้าเป็ด อะไรต่างๆประมาณนี้ค่ะ หรือว่าข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู อะไรประมาณนี้นะคะ คือเอ่อตั้งแต่ที่พระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์ท่านป่วยนะคะ มีมีโรคประจำตัว ทีนี้คุณหมอเนี่ยจะซีเรียสเลย พี่ออสเนี่ยจะบอกเลยว่าคุณหมอซีเรียสนะ น้องตา คือห้ามน้ำพวกเนี้ย น้ำพวกที่จะราดข้าวพวกเนี้ยค่ะ ห้ามนะคะ ตาก็เลยแบบแหม พยายาม พยายามอยากจะนะถวายพ่อเราให้ได้ยังคงฉันของแบบปกติอะค่ะ ก็พยายามคิดค้นเอง <laughs> โอเคของตาก็มีง่ายๆเลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ตาทำหมูแดงให้ดูนะคะ เอ่อ หมูแดงของตาจะต้องมีอะไรคะพี่เอ๋
มีหมู
ถูกต้อง <laughs> หมู หมูเนี่ยนะ หมูอะไรก็ได้ หมูอะไรก็ได้ หมายความว่าจะเป็นสันคอ จะเป็นสันในสันนอก แล้วแต่ที่ท่านชอบ สะโพกอะไรแล้วแต่ชอบนะคะ แต่ว่าวันนี้เข้าใจว่าป้าต่ายจะเตรียมสะโพกไว้ให้ หมูแดงเนี่ยส่วนผสมตาจะน้อยมากเลยนะ ก็จะมีหมู มีน้ำตาลทราย มีผงหมัก แล้วก็มีผงปรุงรส และก็มีสีผสมอาหาร มีเท่านี้เลย หมูแดงของตามีแค่นี้นะคะ ที่จะใช้ ก็หั่นตามสะดวกเลยค่ะ คุณคุณคุณ คุณไม่ใช่มืออาชีพอะสิใช่ไหมคุณคุณทำไม่ได้เหรอสูงสูงอะท็อป ท็อปทับไม่ได้เหรอคะ ดิฉันนึกว่ามีความสามารถสูง อีกหน่อยนะคะทำอาหารเราต้องบินโดรนแล้วล่ะค่ะ หั่นชิ้นเนี่ย ก็ พยายามขวางเส้นลาย ของหมู นะคะขวาง เห็นเส้นไหม เนี่ย หั่นให้ได้อย่างนี้พอเราหมักพอเราเอามานั่นเราก็จะหั่นแบบนั่นขวางอีกทีเวลาเราทำเป็นชิ้นๆนะคะ มันก็จะได้ ไม่เหนียว อ่ะทีนี้ ขั้นตอน สำคัญแต่ง่ายที่สุด สำหรับการทำข้าวหมูแดงนะคะ คุณขาคุณใจ คุณใจคุณใจ คุณใจคุณใจอะไรคะ สีผสมอาหาร แล้วก็อันนี้เขาก็จะหมักง่ายๆค่ะผสมน้ำ อันนี้หมูประมาณกิโลหนึ่ง แต่ก็จะใช้ประมาณสักสองช้อนพูนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จะใช้วิธีการหมักของทุกๆท่านที่สะดวกอะค่ะเช่นบางบ้านอาจจะใช้วิธีหมัก น้ำมันหอย หรือ แป้งข้าวโพดแล้วก็คลุกด้วยน้ำมันแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่อันนี้ของตาแบบตาสะดวกอะค่ะ มันไม่ต้องเตรียมของเยอะ <laughs> โอเคแล้วก็ประมาณนึงอะค่ะคนให้ประมาณนึงแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย อะไรก็ได้ที่บ้านที่คุณชอบ ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ว่าที่ตัวเองใช้จะไม่ใช่สีขาวแค่นั้นเอง นะคะใส่ลงไปถ้าตาใส่ตาจะใส่ประมาณเกือบครึ่งถุง ถุงหนึ่งมันหนึ่งโลใช่ป่ะ เกือบครึ่งถุง นะเกือบครึ่งถุง ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วตาก็จะใส่ ผงปรุงรสซึ่ง จะใช้เป็นปรุงรสแบบไหนก็ได้ ผงปรุงรสผัก ก็ได้ หมู ไก่ เห็ดได้หมดเอาที่ท่านชอบทาน นะคะ เอาที่ชอบทานติดรสชาติไหนใช้รสชาตินั้นเอาที่เราชอบเราทานเองเราทำทานเองในบ้าน ตาก็จะใส่ประมาณ หนึ่งช้อน อีกนิดนึง ค่ะ ประมาณนี้ แค่นี้เอง แค่นี้จริงๆเลยค่ะ ข้าวหมูแดง คือเรียกว่า ตาเข้าใจว่าทุกบ้านนะ ส่วนใหญ่นะ ก็จะมีหมูอ่ะ ประจำบ้าน ทำทานได้เลยค่ะ ทำทานได้เลย แค่นี้ แค่นี้จริงๆ <laughs> เราก็ปล่อยเขาไว้แบบนี้ค่ะ ซึ่งเวลาถ้าเกิดว่าตาจะทำข้าวหมูแดงในวันพรุ่งนี้ อันเนี้ยตาทำตอนเย็น แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา หรือไม่ต้องถึงข้ามคืนก็ได้ เพียงแต่ว่าเอาที่ท่านสะดวกให้เขาเวลาหมักสักประมาณชั่วโมง สองชั่วโมงก็โอเคแล้วค่ะ เนาะ หมูที่เราหมักทิ้งไว้ได้แล้ว ตาก็จะเอามาเคี่ยวเลยค่ะ น้ำที่เราหมักเนี่ยค่ะ ที่ตาใส่เยอะเนี่ย เพราะว่าจะต้มหมูให้สุก ก็เคี่ยวไปค่ะ ตั้งเคี่ยวไป ทีนี้เรามาดูน้ำจิ้ม ชีวิตเราต้องมีอะไรคะพี่เอ๋ มีน้ำจิ้ม น้ำส้มนะ ใส่ไป เอ่อ อาจจะทำเยอะหน่อยได้ค่ะ เพราะว่ามันเก็บได้รสชาติไม่เสีย แต่ในส่วนของมีเวลามีทำน้ำจิ้มนะ มีจะไม่ผสมน้ำ จะไม่ผสมน้ำนะคะ ชอบหวานมาก เปรี้ยวมาก เค็มมาก ปรุงเอาเลยค่ะ เราทานเอง นี่เราจะบอกอะไรให้ <laughs> มีนะ <laughs> มีเป็นคนทานเค็ม แล้วเวลาบางทีอ่ะทำในบ้านอ่ะ เขาก็จะบางทีก็จะ อุ้ยเค็ม แล้วมีจะตอบว่า ก็มีชอบ จบไหม จบไหมคะ
จบครับ
จบ ก็มีชอบ คุณอยากทานหวานคุณก็ไปใส่หวานเพิ่ม นะผงปรุงรสนิดหน่อย แค่นี้เลย น้ำจิ้มสีดำ น้ำจิ้มสีดำของนี้ ซีอิ๊วดำ น้ำส้ม ผงปรุงรส น้ำตาลทราย อันนี้คือพริกตำเฉยๆค่ะ พริกสีแดงตำเฉยๆเนี่ย ก็เอามาใส่นิดหน่อย แค่นิดหน่อยนะ ให้มันมีความแซ่บ เพราะว่าโดยปกติข้าวหมูแดงอะค่ะ เราจะใส่กันแต่พริกแบบนี้นะคะ แต่ว่ามีจะตำพริกนี้ใส่ด้วยให้มันมีรสชาติมีเผ็ดด้วยอะค่ะ ไม่งั้นมันเลี่ยน มีจะเป็นแบบว่า คือ ไม่ ไม่เคยเรียนทำอาหารไง แล้วก็จะไม่ถนัดว่าสองช้อนชาหนึ่งช้อนโต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ย มีไม่ มีไม่ได้ถนัดแบบนั้นนะคะ จะถนัดที่แบบ แล้ววิธีอย่างเนี้ย ใน ในความคิดตัวเองอะค่ะ สมมติว่าเราไปทำอะไรก็ตาม เราก็จะติดแบบเนี้ย นั่นหมายความว่าเราจะทำหม้อเล็ก กลาง ใหญ่ เราก็จะใช้วิธีนี้ ฉะนั้น ถ้าน้องน้องขา ถ้าน้องถนัดว่าหนึ่งช้อนตวงใช่ไหม แล้ววันหนึ่งน้องต้องไปทำหม้ออย่างเงี้ย น้องจะตวงกี่ช้อน เอาแบบที่เราถนัด พี่เอ๋จำได้ไหมเวลาที่แบบว่า เราทานข้าวหน้าเป็ดกันอะ
ครับ
อ่า นี้ก็ทำน้ำจิ้มพวกนี้ให้เราทานราดเป็ดกัน
บอกเลยว่าอย่างแซ่บ
รสชาติในส่วนตัวเอง หวานนำ แล้วตามด้วยเปรี้ยว แล้วเค็ม โอเค อันนี้อย่าใส่เยอะนะ ก็เป็นอันเสร็จ น้ำจิ้มอร่อยแบบนี้นี้นะคะ นี่ทำแบบนี้แหละ นี่ทำถวายอะค่ะ เวลาเคี่ยวหมูนะ น้ำอะให้ท่วมหมู อันนี้ของมีเคี่ยวมาได้แป๊บหนึ่งแล้ว มันก็จะแห้งไป แต่ว่าให้ให้คนเรื่อยๆนะคะ บางเตา บางหม้อ บางหม้อนะคะ ก้นหม้อบาง ระวังมันจะติดก้นหม้อ เพราะว่าน้ำของเราหวานนะคะ ก็ต้องค่อยๆ คอยคนดูอย่าให้ติดหม้อ แล้วก็ไฟคอยปรับเรื่อยๆ อย่าให้แรงเกิน หมูข้างในจะไม่สุก แล้วก้นก็จะไหม้ แค่นั้นเอง การเคี่ยวน้ำหมูแดงมีแค่นี้ เนี่ยค่ะ ก็จะปล่อยให้เขาเดือดไปทีนี้เรามาดูน้ำ ทีนี้ก็จะเห็นน้ำที่เราได้จากการเคี่ยวของเขา น้ำของเราที่มีความหวานมันก็จะมีความเหนียวนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเราชอบให้ข้นแล้วเราไม่ต้องการให้มันเคี่ยวอีกแล้ว เรา เราพอแล้วอย่างเงี้ย ก็ใส่แป้งเติมได้เลย แต่ชิมรสก่อนนะคะ ชิมรสก่อนว่ามันหวานหรือยัง เค็มหรือยัง อย่างเงี้ยนะ ชิม ชิม ชิมได้เลยค่ะ ปรุงแบบที่เราชอบอะ ชอบเค็มชอบหวานแค่ไหนอะนะ แต่ให้หวาน ให้หวานนำ แล้วเราก็ใส่แป้งค่ะ ทีนี้แป้งเนี่ย ตาใช้แป้งมัน แป้งมันทั่วๆไปอะค่ะ คือส่วนตัวตาเองอะ ตาชอบ เห็นปะ กี่คลิปก็เดี๋ยวตาเดี๋ยวมี <laughs> ก็คือส่วนตัวตาจะชอบให้เวลาเราราดน้ำอะ น้ำของตาใส ตาก็จะใส่แป้งมัน ไม่ต้องเยอะค่ะ หมายถึงว่าไม่ต้อง ไม่ต้องขนาดเหนียวมาก อ่ะ พอน้ำเดือดใช่ไหมคะ เราก็ใส่ไปอีกนิดเดียว โอเคตาพอแล้ว ปิดไฟนะคะ มาเดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะ จัดจานอย่างไรให้จัดจ้าน ขออนุญาตจัดผักก่อนนะคะ ผัก ผักนะ ก็เหมือนเดิมที่มีเคยบอกอะค่ะ ว่าผักอะไรก็ได้ที่มีในตู้เย็น และที่เราชอบทาน จะทานสิ่งนี้กับมะเขือก็ได้นะ จะบอกว่าบ้านที่บ้านน่ะ มะเขือจะปอกเปลือกแล้วทาน เป็นตาแซ่บ อร่อยจริงจัง ไปลองทำดูนะคะ
ต้องกินกับปลาร้ามีอ่ะ
อุ้ย อยากทานไหมล่ะ ไม่ได้ถามเอนะ ทางบ้าน อยากจะบอกว่า หนึ่ง หนึ่งในดวงใจของ ของทุกคนนะคะ สำหรับทีมงานนะ น้ำพริกปลาร้าสูตรคุณนี้ <laughs> อร่อยไหมล่ะ
ที่สุดครับ
ที่สุด แล้วก็ เดี๋ยวเขาจะเสียใจเนาะ คนที่คิดสูตรมา ข้าวหมูแดงก็จะต้องมีต้นหอม แต่พระอาจารย์นะคะ มักจะพิจารณาผักนะคะ ถูกธาตุขันธ์ แต่ก็จะจัดผักเยอะพริกกระดิ่งอะไรได้หมดนะคะ ทานชอบทานอะไรก็จัดไปค่ะ มะเขือ มะเขืออร่อยจริงจังนะคะ ถ้าไปปอกเปลือกเนี่ย ลองดูนะ <laughs> แล้วส่งข่าวบอกด้วยนะว่าอร่อยจริงไหม แต่แล้วแต่ท่านชอบเลยนะ แต่ตาชอบบางๆ บนข้าวเหมือนที่ร้านเขาทำช่างภาพน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วค่ะ เวลามีหั่นหมูแดงอะ พอหั่นหมูกรอบช่างภาพหวั่นไหว แล้วก็มีกุนเชียงของขวัญใจเรา เจ้าเก่าน้องกุนเชียงแสนสวย กุนเชียงปลาค่ะ พระอาจารย์ก็จะพิจารณาได้ดี ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างของข้าวหมูแดงคือไข่ต้ม แต่เวลาที่ตาถวายตาก็จะเอาไข่แดงออกก็เป็นอันเสร็จแล้วนะ ข้าวหมูแดงของเราเนี่ย ก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ข้าวหมูแดง หมูกรอบกุนเชียงไข่ต้มครบ <laughs> ส่วนผักก็ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะ จะทานแต่ข้าวกับไข่ก็ไม่ได้ผิดนะคะ เพราะส่วนตัวเองเวลาทำถวายตาจะทำแค่ไข่ขาวแล้วก็หมูแดง แล้วถ้าเกิดน้องเขามีส่งอันนี้ก็จะถวายด้วยนะคะ ส่งอันนี้มาก็จะได้ถวายกับพระอาจารย์ให้นะคะ ท่านก็พิจารณาได้ดีผักต่างๆ แล้วอีกนิดนึงพริกทอด อันนี้พริกทอดก็จะเพิ่มรสชาตินะคะ เวลาเราทานนะคะ เราก็หยอดลงไปตามใจชอบเลย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็จะมีที่ตาบอกอะเพิ่มความแซ่บเนาะเราก็จะมีต่างๆนานาประมาณนี้ เป็นไงคะ ง่ายไหม ง่ายนะ ตาว่าง่าย <laughs> ตาว่าง่าย แต่ว่าแค่เวลาเราเอ่อเคี่ยวหมูอะค่ะ ยืนดูนิดนึง ไปทำอะไรแล้วก็กลับมาดูนิดนึง ให้ให้เขาแบบไฟไม่ต้องแรง เพราะว่าเดี๋ยวความหวานของน้ำจะทำให้มันติดก้นหม้อนะ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ พี่เอ๋บอกว่าว่างมากเหรอมิ มิต้องถาม ถามพี่เอ๋มา พี่เอ๋ว่าง คิดว่ามิว่างเหรอคะ
ก็
ยินดีและเต็มใจนะคะ สำหรับทุกๆท่านนะคะ แล้วพี่เอ๋ก็จะชักชวนให้มีทำกุศลก็ต้องเป็นเรื่องที่ยินดีอยู่แล้วล่ะค่ะ เต็มใจมากๆ แล้วก็จะเต็มใจมากๆ และยินดีมากๆเลยที่บางท่านจะตอบว่าเอาไปทำเป็นอาชีพได้ หรือว่าเอาไปทำให้คนที่เรารักนะคะ ก็ตามนั้นใส่ใจกันค่ะ รักนะคะ แล้วพบกันครั้งต่อไปไม่รู้เมื่อไหร่ เมนูอะไรติดตามดูนะคะ สวัสดีค่ะ
มีมีดื่มน้ำไหมเดี๋ยวเผื่อคอแห้งสักนิดหนึ่งก่อนไหม
ระหว่างรายการก็ได้ จะเป็นอะไรไปล่ะ
อ๋อ
รายการพ่อเราเอง
อ่า <coughs>
โอ้ทั้งโอ้
ชนก่อนก่อนถ่ายครับพี่ครับ